เช้าวันที่หกนะครับ กับการกักตัว รักษาตัวเนื่องจากโควิด สำหรับวันที่หกก็ อาการ มีไข้ หายแล้ว ไม่มีไข้นะครับ เจ็บคอ ไม่เจ็บแล้ว ไม่เจ็บเลย เหลืออาการ เพลียมีบ้าง เพลียยังเหลือบ้างนิดหน่อย แล้วก็ เรื่องของเสียงนะครับ เรื่องของ น้ำมูก <coughs> มีไอบ้างเล็กน้อย นะครับ ที่ทำให้เสียงของเรายัง ยังไม่เหมือนเดิม นะ แต่ อาการโดยรวมทั่วไปแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็น่าจะ ใกล้เป็นปกติแล้วนะครับ วันแรกวัน วันที่สี่เนาะ ที่ติดโควิด ก็ <coughs> ไป รายงานตัวลงทะเบียนนะครับ ที่รพสต เรียกว่าศูนย์ส่งเสริมสุขภาพนะครับ ของเทศบาล แห่งที่สอง อยู่ที่ข้างตลาดบายพาสนะครับ ตรงสี่แยก พอ รายงานตัวเสร็จปุ๊บ ใช้เวลานานนะครับ วันนั้นมีคนติดโควิดอยู่ประมาณ น่าจะเกือบร้อยอะนะครับ ผมได้ลำดับที่หกสิบเก้า ก็ได้ยามาใช้เวลาประมาณเกือบ ตั้งแต่ ห้าโมงเช้าเสร็จประมาณบ่ายสาม นะครับ ได้ยามาสามตัว คือหนึ่ง พารานะครับ สอง ยาแก้ไอ ลดเสมหะ สาม ยาแก้แพ้นะครับ ได้ยามาสามตัว พอรายงานตัวเสร็จปุ๊บบ่ายสามก็กลับเข้ามาที่ แฟลตมากักตัวนะครับ <coughs> วันแรกนี่อาการหนักมาก อาการ ถ้าจะอธิบายก็คือนี่ เหมือนกับที่เราฉีดวัคซีนนั่นแหละ อา อาการอันเดียวกันนะครับ จะมี เจ็บคอ เป็นไข้นะครับ แล้วก็ คันเนื้อคันตัว ปวดเนื้อปวดตัวไปทั้งหมดเลย ร่างกาย บริเวณตรงข้อนะครับ ข้อ ข้อเข่าอย่างเงี้ย <coughs> จะรู้สึกเจ็บแป๊บๆนะครับ เหมือนมันจะหลุด แต่ก็ไม่ได้เจ็บเยอะนะครับ เจ็บเป็นบางช่วง แป๊บๆแล้วมันก็หายไป <coughs> ก็นอนดิ้นทั้งคืน นั่นคือวันแรกวันเดียววันที่สี่ นะครับ คือวันที่สี่ อาจจะเนื่องด้วย ไม่ได้กินพาราด้วยนะ ตอนแรกๆนะครับ ก็เลยอาการหนักกว่าเพื่อน ตอนที่ไปรายงานตัวที่รพสตนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แทบไม่แสดงอาการอะไรเลย ชิลมากนะครับ ป่วยก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลอะไรเงี้ย <coughs> ป่วยเหมือนไม่ป่วยว่างั้นก็ได้นะครับ อาจจะเขากินพารามาแล้ว หรืออาจจะ ฉีดวัคซีนมาเยอะนะครับ หลายเข็ม อาจจะ สามถึงสี่ เข็มอะไรเงี้ย อาการมันก็เลยไม่ค่อยรุนแรงนะครับ ส่วนผมฉีดมาสองเข็มนะ ฉีดซิโนแวค เข็มแรก แล้วก็แอสตราเข็มที่สองนะครับ อาการก็อาจจะ จริงก็ไม่ได้รุนแรงอะไรหรอกครับ แต่อาการหนักกว่าเพื่อนว่างั้นก็ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวสักพักก็น่าจะหายแล้วครับ คิดว่างั้นนะ <coughs> คงไม่มีอะไร รุนแรงมาก ข้างล่างนี่คือต้นไม้นะครับที่ผมปลูก มีต้นกล้วย มะละกอ พริกนะครับ ก็โชคดีนะครับ กักตัวอยู่ที่ ห้องตัวเอง แฟลต ดีกว่าไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลนะ ไม่งั้นลำบากกว่านี้แน่นอนเลย ไหนจะกินไหนจะนอนนะครับ อยู่ห้องนี้สบายนะ กินนอน <coughs> ดูอินเทอร์เน็ต นะครับ สบาย ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ หลายคนก็ยัง ต้องป่วยอยู่ ก็ขอให้มีกำลังใจในการ ต่อสู้กับโรคร้ายนี้นะครับ ขอให้หายไวๆแล้วกันนะ มีนกเอี้ยงด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน แข็งแรงปลอดภัยนะครับ รักษาสุขภาพ ให้อยู่รอดปลอดภัย รอดพ้นจากโควิดนะครับ ต่อสู้กันไป นะ ขอให้ พระเจ้าคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือคุ้มครองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ระหว่างที่ป่วยนี้ก็มี พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ คอย ดูแล ส่งข้าวส่งน้ำนะครับ ส่งยา <laughs> ให้ความ เมตตานะครับ ให้ความเอ็นดู ให้ความช่วยเหลือนะครับ <coughs> ส่งผลไม้ ส่งกับข้าว นะครับ ส่งยามาให้ตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม ส่งกำลังใจรวมถึงส่งกำลังใจด้วย ขอขอบคุณนะครับ ที่ ยังห่วงใยกันอยู่นะครับ ขอ ผลบุญตัวนี้นะครับ กลับคืนสู่ทุกท่านนะครับ ร้อยเท่าพันทวีนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีการงานที่มั่นคงนะครับ เจริญก้าวหน้านะครับ ครอบครัวที่อบอุ่น ห่างพ้นจากโควิดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมขอบคุณครับ